สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลจาก Ausiris กับทันเทลงทุนทอง ผมก็จะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำพี่ๆนักลงทุนนะครับ ถึงจุดเข้าซื้อแล้วก็จุดขายทำกำไรทองคำนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ ครับ ทองคำสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อไปสักนิดนะครับ เพราะว่ายังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบนะครับผม ยังคงไร้ทิศทางยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าราคาทองคำปิดในสัปดาห์นี้จะยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญได้หรือไม่ ถ้าได้ก็จะส่งผลบวกต่อสัปดาห์หน้าครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราไปชมกันครับเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำในบ้านเรากันก่อนนะครับ ราคาสมาคมนะครับ วันนี้มีการประกาศเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ นิ่งๆเลยครับ โดยทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ราคาสมาคมนะครับ รับซื้อจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ ขายออกจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานก็คือลบมา ห้าสิบ บาทนะครับ ถัดมาในส่วนของราคาเรียลไทม์ของทาง Ausiris นะครับ ราคาเรียลไทม์ Ausiris นะครับ เก้าสิบหกจุดห้า Ausiris รับจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบห้า บาทครับ ขายออกจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ เปลี่ยนแปลงระหว่างวันก็คือลบ สามสิบสาม บาทนะครับ จากราคาเปิด อันนี้ก็จะเป็นราคาของทางหน้าเว็บ Ausiris นะครับ พี่ๆนักลงทุนสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับผม ที่หน้าเว็บของทาง Ausiris เลยครับ มาดูในส่วนของข่าวเศรษฐกิจที่จะต้องติดตามสำหรับวันนี้กันบ้างนะครับเริ่มกันที่ตอนบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ หลังจากที่วิดีโอนี้ได้ออกไปเลยนะครับ จะมีในส่วนของคุณคริสตินลากาดนะครับผม ประธานธนาคารกลางยุโรปนะครับ จะออกมาพูดนะครับผม โดยก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาพูดบ้างแล้วนะครับ ว่าจะยังคงไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ จากระดับปัจจุบันเนี่ยในปีหน้า ถึงแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อในฝั่งยุโรปนะครับ จะพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ตามนะครับอันนี้ก็มีผลต่อราคาทองคำแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันกระทบถึงภาวะเศรษฐกิจ ถัดมานะครับ ตอน สี่ทุ่มสี่สิบห้า นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ โดยสมาชิก เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ จะออกมาพูดนะครับผม ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าข่าวที่ออกมานะครับ มันจะไม่มีตัวเลขนะครับ อันนี้เราก็จะไม่รู้ได้เลยว่าเขาพูดอะไรกันบ้าง แต่มันมีผลมีอาจจะมีส่งผลกระทบต่อราคาทองคำบ้างก็ต้องไปเฝ้าติดตามกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของปัจจัยทางด้านเทคนิคกันบ้างนะครับ จากกราฟ Time Frame ราย สี่ ชั่วโมงนะครับ ราคาทองคำสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างที่จะเอื่อยๆไปสักนิดนึงนะครับ สำหรับพี่ๆนักลงทุน เนื่องจากว่าราคาทองคำนะครับ ได้เคลื่อนตัวเองอยู่ในกรอบนะครับผม ลักษณะนี้มีการเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบที่เขาเรียกกันว่าสามเหลี่ยมปากปิดนะครับ เห็นไหมครับ โดยลักษณะนี้นะครับเป็นกราฟที่วิ่งรอปัจจัยที่จะเข้ามานะครับเพื่อที่จะเลือกทางที่ชัดเจนอีกทีนึงว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะครับ โดยล่าสุดนะครับช่วงบ่ายมานี้นะครับราคาทองคำนะครับได้มีแรงเทขายนะครับปรับตัวลงมาใกล้บริเวณแนวรับระหว่างวันนะครับซึ่งพี่ๆที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นนะครับก็อาจจะพิจารณาเข้าซื้อได้นะครับเมื่อราคามาถึงบริเวณนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เหรียญนะครับผม ก็นั่นแหละครับถ้าคิดเป็นเงินบาทคร่าวๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ อันนี้ก็พี่ๆที่เป็นนักลงทุนที่เล่นสั้นๆภายในวันนะครับก็อาจจะพิจารณาเข้าซื้อได้นะครับเพื่อที่จะรอให้ราคา rebound กลับขึ้นไปเหมือนอย่างเช่นทุกครั้งนะครับเห็นไหมครับเมื่อราคาลงมาที่บริเวณนี้ก็จะมีการ rebound กลับขึ้นไป ในส่วนของพี่ๆที่เป็นนักลงทุนระยะกลางเหมือนผมนะครับคือราคาตรงนี้ผมยังคงมองว่าอืมถ้าแนวรับนี้ รับอยู่ นะครับก็โอเคครับผมจะ ไม่ซื้อบริเวณนี้ผมมารอที่บริเวณนี้มากกว่านะครับต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ห้าสิบ เหรียญนะครับผมเอ้ยโทษทีครับต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สำหรับพี่ๆที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นนะครับก็นี่แหละครับรอให้ราคา rebound กลับไปนะครับโดยมีแนวต้านระหว่างวันนะครับที่เดิมเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ อันนี้คิดเป็นเงินบาทคร่าวๆก็จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ในส่วนของพี่ๆที่เป็นนักลงทุนระยะกลางนะครับ ถามว่าอ่ะแล้วถ้าเกิดราคาไม่หลุดต่ำมากว่านี้อีกล่ะจะไปรอซื้อที่บริเวณไหนผมก็แนะนำเลยครับ หากราคานะครับปรับตัวผ่านที่บริเวณแนวต้านนี้ไปนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญได้เนี่ย ผมรอให้ราคาย่อลงมาครับเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแต่ราคาจะต้องยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญให้ได้ก่อนนะครับผมก็อาจจะมาพิจารณาเข้าซื้อตรงนี้ เพราะว่าในทิศทางฝั่งขาขึ้นเนี่ยผมยังคงมองว่าฝั่งซื้อยังคงได้เปรียบอยู่นะครับ เพราะจากการคาดการณ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังคงมองว่าราคาอาจจะขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญได้นะครับผม ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันแล้วครับว่า ราคาทองคำสัปดาห์นี้นะครับจะปิดอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญได้หรือไม่นะครับถ้ามาปิดแถวแถวบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยอันเนี้ย เริ่มดูไม่ดีแล้วนะครับก็ต้องมาลุ้นกันแล้วครับผม ซึ่งสรุปเลยนะครับก็คร่าวๆเลยคือว่าถ้าระหว่างวันนะครับ หากคืนนี้นะครับราคาทองคำนะครับปิดยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญได้นะครับโอเคครับทีนี้เราก็ต้องมาลุ้น เนี่ยอย่างเงี้ยมีโอกาสที่สัปดาห์หน้านะครับ จะไปต่อได้เพราะว่าสัปดาห์หน้าก็จะมีในส่วนของข่าวใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของที่เป็นตัวเลข จี ดี พี นะครับผมแล้วก็ในส่วนของดัชนีราคา ราคาด้านบริโภคส่วนบุคคลนะครับผม อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันในส่วนของสัปดาห์หน้าอีกทีนึงนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เป็นสุขที่โชคดีสำหรับพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะครับผมโชคดีมีกำไรครับ สวัสดีครับ